สวัสดีครับพี่น้องสมาชิกสหกรณ์ที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ สำหรับวันนี้นะครับจะประชาสัมพันธ์ในเรื่องของ วันออมนะครับวันออม เนื่องจากว่าสหกรณ์ออมทรัพย์ครูปทุมธานีเนี่ย มีนโยบายในเรื่องของ การออมอยู่แล้วหรือการฝากเงินรับฝากเงินเนี่ย เพื่อสมาชิกทราบไหมว่า วันออมแห่งชาติ ตรงกับวันที่เท่าไหร่ คงนึกไม่ออกเนาะ จะบอกให้ก็ได้ครับว่าวันออมแห่งชาติที่รัฐบาลกำหนดไว้นั่นก็คือวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมของทุกปี วันออมคืออะไร วันออมก็คือวันที่ส่งเสริมให้ เด็กนักเรียนเด็กๆผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับหรือว่าสมาชิกสหกรณ์อย่างพวกเราเนี่ย รู้จักเก็บเงิน รู้จักใช้จ่าย เรามีรายได้มาส่วนหนึ่ง ก็แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนไป อันนี้เป็นค่าใช้จ่าย อันนี้เป็นค่าสำหรับกตัญญูกตเวทีให้พ่อให้แม่ ส่วนนี้เป็นส่วนของการที่ทำบุญ อีกส่วนหนึ่งสำหรับในไว้ในวันข้างหน้าเก็บไว้ก็คือ เก็บไว้ กับตัวเองเก็บไว้ฝากกับธนาคารเก็บไว้ฝากกับสหกรณ์ออมทรัพย์ นะครับ เพราะฉะนั้น วันออมแห่งชาติเนี่ยก็มีเจตนาก็คือต้องการให้ ประชาชนคนไทยเนี่ย รู้จักออมรู้จักเก็บรักษาเงินไว้บ้าง ยามมีแล้วก็ใช้ ยามแก่ชราหรือยามป่วยยามที่เราต้องใช้เงินในการส่งเสียบุตรหลานของเราในอนาคตต่อไปหรือใช้เงินที่จำเป็นนั้นเราก็สามารถเอาเงินที่เราฝากธนาคารไว้ ฝากสหกรณ์ไว้มาใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรา รู้จักออมทุกวันทุกวันหรือทุกเดือนนั้นในอนาคตเราก็จะมี เงิน นะครับเป็นกับเป็นก้อนสำหรับใช้จ่ายสำหรับความมั่นคงในชีวิตของเราต่อไป สำหรับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูปทุมธานีนั้นก็เห็นความสำคัญของวันออมแห่งชาติ ก็จะมีกิจกรรมนะครับส่งเสริมการออมให้กับสมาชิกของเรา ทั้งท่านที่เปิดบัญชีแล้วและยังไม่เปิดบัญชีไว้ นะครับสามสิบเอ็ดตุลาคมเนี่ยก็จะมีกิจกรรม วันออมเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น ท่านสามารถมาร่วมกิจกรรมของเราในภาคเช้าจะมีพิธีเปิด วันออมนะครับ อาจจะเชิญท่านผู้หลักผู้ใหญ่มาทำพิธีเปิดให้กับเราแล้วก็ หลังจากนั้นจะเปิดให้สมาชิกเข้าฝากเงิน ในบัญชีเดิมหรือเปิดบัญชีใหม่ ทางสหกรณ์นั้นก็ส่งเสริมให้ท่านน่ะถ้าท่านยังไม่เคยมีบัญชีเลยเนี่ยหรือมีบัญชีแล้วเนี่ยอยากให้ท่านฝากเงิน ไว้กับสหกรณ์เป็นรายเดือนลักษณะ ประจำ นะยี่สิบสี่เดือน นะเปิดฝากเท่าๆกันทุกเดือนทุกเดือน ท่านจะมาฝากด้วยตัวเองหรือฝากผ่านต้นสังกัดหักผ่านต้นสังกัดก็ได้นะครับ การฝาก ออมลักษณะยี่สิบสี่เดือนนั้นจะฝาก ในเดือนละเท่าๆกัน เริ่มตั้งแต่เดือนละ หนึ่งพัน บาท ไล่ไปเรื่อย สองพัน สามพัน แล้วแต่ท่านจะมีกำลังในการออม จนกระทั่งถึงเดือนละ สองหมื่นห้าพัน ต่อเดือนพอครบสองปี ทางสหกรณ์ก็จะแจ้งท่าน นะหรือโอนเงินก้อนใหญ่ทั้งหมดเข้าบัญชีออมทรัพย์ของท่านหรือจะคาบัญชีนี้ไว้ ถ้าท่านจำได้นะครับก็มาถอนเงินออมนี้ไปเข้าบัญชีฝากประจำ หรือ บัญชีอื่นที่ท่านมีอยู่แล้วก็เปิดบัญชีใหม่ ออมทรัพย์ยี่สิบสี่เดือน หมุนเวียนเป็นอย่างนี้ถ้าท่านทำอย่างนี้ท้ายที่สุดท่านจะมีเงิน เก็บเป็นกอบเป็นกำ พอบั้นปลายชีวิตของท่านก็จะมีความสุขกับเงินก้อนนี้เพราะว่า ท่านจะได้รับดอกเบี้ยชดเชยทดแทนในเงินก้อนใหญ่ที่ท่านสะสมไว้ตลอดชีวิตของท่านนะครับ ในวันออมแห่งชาติสามสิบเอ็ดตุลานั้นก็เชิญชวน พี่น้องสมาชิกทุกท่านมาใช้บริการกับเรานะครับทางสหกรณ์ได้เตรียมของฝัน นะรางวัลไว้สำหรับท่านที่เปิดบัญชีกับเราในวันนั้นด้วย เพราะฉะนั้นท่านที่มาฝากเงินในวันนั้น อาจจะ ห้าร้อยบาท หรือพันบาทขึ้นไปก็จะมี ของติดไม้ติดมือเป็น รางวัลกลับให้ท่านไปนะครับเพราะฉะนั้นขอเชิญชวนนะครับ วันที่สามสิบเอ็ดตุลามาพบกันที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูธนีในวันออมแห่งชาติหรือวันออมของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูปทุมธานีประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามหวังว่าเราคงได้พบกันนะครับ สวัสดีครับ